สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LifeinIsan ช่องข่าวบ่าวป้อมวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้บ่าวป้อมขอพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้าง ข่าวนี้เด่นมาก จากที่หลายๆท่านทราบทีในเรื่องของหุ่นยนต์นี่หลายๆประเทศมีการวิจัยพัฒนากันอย่างมากและในนั้นอันดับหนึ่งก็คือจีนนะครับโดยข่าวนี้เป็นวาระแห่งชาติหุ่นยนต์ของประเทศจีนสานต่อมหาอำนาจ Make in China จากอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของจีนเติบโตมากและก็จนกำลังครองส่วนแบ่งการตลาดในโลกนี้เกือบครึ่งและช่วงนี้นับเป็นช่วงเวลาที่เติบโตอย่าง รวดเร็วท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า คือบ่าวป้อมมีข้อมูลจากบริษัทวิจัยเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับที่เปิดเผยในการประชุมหุ่นยนต์โลกนะครับ World Robot นะครับ Conference สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคาดว่าจีนจะสามารถทำตลาดหุ่นยนต์ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการหุ่นยนต์ในโลกปีนี้มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีส่วนแบ่งตลาดเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นไปตามการประกาศของประเทศจีนด้วย อ๋อจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหุ่นยนต์ มากกว่ามนุษย์ ตอนนี้ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับยังเพิ่งเริ่มต้น หรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นะครับทางรัฐบาลจีนเนี่ยต้องการให้โลกรับรู้เกี่ยวกับนโยบายวาระของจีนเป็นวาระแห่งชาติด้วย วาระ แห่งชาติวาระหุ่นยนต์อ่า ว่าโดยแผน ของในโลกที่ผลิตจากจีนอ่า Make in China นะครับก็คือ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นกลยุทธ์นะครับเป็นแผนกลยุทธ์นะครับ strategic plan นะครับ หากย้อนไปตามสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่ผ่านมาเคยมีสำนักงานข่าวนะครับรายงานความเคลื่อนไหวในแวดวงหุ่นยนต์นะครับ ในส่วนของข่าวนะครับ Robotics and Automation News ได้รวบรวมข้อมูลพบว่าจีนสามารถผลิตหุ่นยนต์ออกมาขายได้เป็นอันดับหนึ่ง จำนวนถึงหนึ่งในสามของโลกหรือจำนวน หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าร้อย หน่วยนับจากทั้งหมดนะครับ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับส่วนอันดับสองคือญี่ปุ่นนะครับจำนวน สี่พันเก้าร้อย อ่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หน่วยตามด้วยสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสามจำนวน สามหมื่นสามพันสามร้อย หน่วยส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่สิบสามจำนวน สองพันเก้าร้อย หน่วยอืม นี่คือจังหวะนะครับการเติบโตนะครับของจีนที่ เติบโตในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก และอุตสาหกรรมนี้นะครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยชะงักตัวลงไปเพราะต้องสู้รบกับเชื้อโรคเป็นหลักนะครับโดยประเทศ โดยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนไม่ยอมหยุดนิ่งเช่นบริษัทสตาร์ทอัพอย่าง แพดูเทคโนโลยีที่เปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยส่งจ่ายยาและอาหารเพื่อลดการสัมผัส ระหว่างคนระหว่างคนนะครับและมีกลุ่มธุรกิจโลจิสติกของอาลีบาบาที่ให้บริการส่งยาช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักที่เมืองอู่ฮั่นและก็กลุ่ม Tencent พัฒนาระบบติดตามผู้ติดเชื้อเพื่อป้องกันโรคระบาดเป็นต้น ซึ่งในอนาคตหากจะดูแนวโน้มในปี หกห้า เชื่อว่าของประเทศจีนอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ลองนึกดูว่าเมื่อ มีหุ่นยนต์อยู่รอบๆตัวเรา ในอนาคตนี่จะเป็นอย่างไรบ้าง แรกๆนี่อาจจะแยกแยะได้ระหว่าง อันไหนหุ่นยนต์อันไหนคนแต่ต่อไปในอนาคตบ่าวป้อมว่าหุ่นยนต์กับมนุษย์นี่คงจะแยกกันไม่ออกนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของข่าวต่างประเทศถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวบ่าวป้อมจะรีบเอามารายงานให้รับชมรับฟัง นะครับหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ